มาแล้วเสื้อแขน Falling Star สามารถใส่ได้กับทุกลุคทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นสายหล่อ สายเท่ สายสวย สายเข้ม หรือสายฮาก็หามาใส่กันได้แล้ววันนี้ สามารถสั่ง pre-order ได้ที่หน้าเพจ Facebook Falling Star อย่าลืมไปหาใส่กันนะครับ
โชค
มี
ตอบมาสิ
อะไรพี่
ว่าไปทำอะไรกับฮอมา
เอออะไรเหมือนโดนยิงพี่
อือหือ
แล้วแล้วแล้วผมก็เผลอยิงฮ
แล้วถ้ามึงอยู่ใน
โอ้โหพี่เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันขับมาได้อ่ะโอเค
อด้วยด้วยลูกซอง
อะไร
นั่งอยู่อย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวซ่อมให้
มีอะไรมันพังไป เชิญเอามาที่เราหนักเบาเราซ่อมได้
มันซ้ำได้เลยอะพี่
วงเข้าเราปะวะเข้าเราเหอะไม่น่าหา
ไม่น่า มีคนได้รถถังไปแล้วด้วย โบ๊ะดีไปทางรถถัง โอ้โห
นี่ไง
ซื้อหวยไม่ได้งี้บ้างวะ
มึงจะพูดทำไม รถถัง
โอ้โห
อัน
มีอีก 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 อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ตามมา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 
ก็มาดิ
อย่าได้ผุดได้เกิด
กดไม่ให้หมดอ่ะ คิดจะทิมแต่นิ่มไปหน่อย
เล่นตรงมาร์คเขียวนะ
ดอกไอ้ดอกไอ้ดอก ถังว่ะ
พังแล้วเอ้ย
บึ้งมีคน
เฮ้ยอาร์ติกอาร์ติกเฮ้ย
โดดลงแทบไม่ทัน
เดี๋ยวหลังเข้าเรียบร้อย
เอ้ย มันคนละตี้ เจ็บเจ็บก่อแตกก่อแตก
หลังต้นไม้หลังบ้านตัวหนึ่งไม่รู้เป็นไหนวะ
อะไร
ในบ้านในบ้านอย่าโผล่มานะโอ้โหจะชาร์จจะชาร์จปะจะชาร์จปะจะยัดปะ
ไประเบิดไปนะ วิ่งไปข้างหลังละ ไปหลังเนินละ
กระตุก อะไรขนาดนั้น โอ้โว้
มึงยิงหรือยัง กูยิงไปแล้ว เป็นไงบ้าง เรียบร้อย ตายหมด หนีไปได้ ไอ้ควาย
เจอตัวหนึ่งอ่ะสองตัวสองตัว
อู้ชิช
เอาเลย
ไกลเกินสุดวงเลยอ่ะ สาม
สุดวง
ว้าวว้าวว้าว
สุดวงก็เข้ามาเดี๋ยวมันก็ต้องเข้าวง ในบ้าน
มาเล่นด้วยหน่อยดิ
หลังหินพี่หลังหินเต็มเลย
ในบ้านในบ้านยังมีในบ้านยังมี
The airdrop is coming.
อุ้ยอุ้ยหลัง
ตรงหลังหินนะสามตัวเลย
อย่าดาวนะอย่าดาวนะอย่าดาวนะ
น็อก อีกตัวอีกตัวพี่หลังหินอีกตัวอีกตัวอีกตัวยิงน็อกสองอะ
โอ้
โอ้โหไอ้ มึงจะไม่โดนเลยไงเนี่ย
อยู่ตรงเนี้ย พี่แมนหลังอะมีเยอะเลยตรงบ้านอะ
ดาว ดาว หมดไอ้
มึงเป็นใครเนี่ย เรื่องมันยาวแล้วเว้ย
หลังหมด เฮ้ยมันมันอยู่นอกวงว่ะเราต้องเข้าวงเว้ย หมดตี้ไปดิสัตว์
โอ้ย หมาเยอะจังวะ โอ้ยหมา
เวรกรรมเวรกรรม อ่าโชคโชคดูดูหลัง
วงวง
โชคดู
ไอในบ้านในบ้านมีในบ้านมีระวังหลังด้วย
เวรกรรม ต้องเล่นต้องเล่นหลังก่อนวะ
เออนั่นแหละ ชุบไม่ได้ไปเลยไปเลยไปเลย
บ้านตาย
อีกสี่ตัว
เก็บไหม
ระวังแอร์ไต หลังหินอะโชคซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย เออก้อนนั้นอะใช่ปะวะ
เดี๋ยว
บนหินอะน่ะ ขวาขวาก้อนขวาขวาขวาน่ะ
หน้าเลยข้างหน้าเลยโชค
เนี่ยเหรอ
เออ ใช่ใช่
โชคเล่นขวาเดี๋ยวพี่เล่นซ้ายให้ โอ้ยพี่เจ็บจัดเลยว่ะ
แอร์ไต
แอร์ตาย
ดาว
แอร์ไต
แอร์ตาย
ไปตัวหนึ่ง
วิ่งออกวิ่งออก ใครว่าสีเขียวพี่แมนตายแน่เลย
มาดิ มาดิมาดิมาดิก็มาดิ
เชียร์ระวังขวา
มาดิ เอามาดิ เอาให้โดนกูนะเอาให้โดนกูมึงตายนะเสียงซ้ายในบ้านในบ้าน
สามคน
มาดิ
โหตรงนี้อีกแล้ววงจบตรงนี้อีกแล้ว
อ้าวโผล่ว่ะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวเล่นในบ้านให้
บ้านไหนพี่
บ้านนี้แหละ โผล่อ่ะมึงอ่ะ
อุ้ยหลังหลังอุ้ยเอ๊ะหลัง
เฮ้ยโอ้โห
อืม หลังเข้าเลย
พี่แมนเข้าวงไปเลย
ตายเลยเหรอโอ้โหบันไลแล้ว
ตรงต้นต้นไม้อันใหญ่อันไกลสุดอะพี่
เข้าวงไปเลย เอ้ยนี่ ไอ้ติดโล่
โอ้
สวยพี่อยู่ต้นไม้อันไกลสุดเลยพี่
ตัวอีกตัวหนึ่ง
สอง
กูจะเล่นยังไงวะ
เข้าวงเลย เข้าวงเลย ถ้ามันไม่อยู่ในวงเนี่ยมันก็ตาย
กูกลัวหลังนะเด็ก
ขวา
ไอ้แก โหโล่งจัดเลย
ลาดซีนเมื่อกี้มันเป็นบ้าน
ต้องเล่นตรงไหนวะเนี่ย เดือบ
พี่เปลี่ยนปืนดีกว่า
อุ้ย เอ้ย ขอแป๊บนึงเพื่อนขอแป๊บนึงค่อยมาวัดกับกูแป๊บเดียวขอแป๊บเดียว มึงอยู่ไหนออกมาดิ
ต้นไม้พี่ต้นไม้ต้นไม้
ใช่เหรอวะ
ใช่
อ๋อโอเคโอเค งั้นงั้นงั้น
เหมือนบนต้นไม้บนต้นไม้บนต้นไม้อยู่บนกิ่งต้นไม้
What the fuck
บนกิ่งต้นไม้
จริงจังปะเนี่ย
ใช่บนกิ่งต้นไม้ ขวาอีกนั่นน่ะ
แช่แช่
เห็นปะ
มาดิก็มาดิ
เอาสไนด์เดี๋ยวพี่ผมว่า ตอนนี้
เดี๋ยวสไนปะล่ะ
วงวงวง
มาดิ
ล่างซ้าย
เพื่อให้ผู้คนที่ถูกฆ่าได้ตายตาหลับ เพื่อที่จะไม่ให้มีผู้เคราะห์ร้ายเพิ่ม แน่นอนว่าผมยินดีตัดหัวเหล่าอสูรโดยไม่ปราณีครับ แต่ผมเนี่ย จะไม่มีวันเหยียบย่ำอสูรที่ทนทุกข์และนึกเสียใจกับการกระทำของตนเอง อย่างเด็ดขาดเลยครับ เพราะอสูรก็เคยเป็นคนนะครับ เคยเป็นมนุษย์เหมือนกันกับผม
โอ้ย
แหม โอ้ย เหลี่ยมมึงมาก